สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของหุ้นจีนเช้ากับจีนบ่ายนะคะ ตัวเด่นก็คือสองกับห้านะคะ เราให้รูดได้เลยเนาะสองกับห้าเนาะ ตัวรองก็คือศูนย์กับแปดก็ศูนย์ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดเนาะแปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด เก้า ก็เอาตามตัวที่เราขีดไว้ให้กันแล้วกันเนาะ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง หก แปด เก้า สี่ สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หก เก้า สอง สาม ที่จริงตามดูตามสามตัวแล้วมันน่าจะรูดแปดนะนี่ แปดกับสอง ต่อมาหุ้นจีนบ่ายนะคะ ตัวเด่นก็คือหกกับเก้า สามกับเจ็ดเนาะ หก ศูนย์ หก สาม หก เก้า หก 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 เจ็ด หก แปด เก้าก็รูดเก้านะคะ สามก็สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 เจ็ด สาม เก้าเนาะ สาม ห้า สาม หกก็มี เจ็ดก็คือเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า สามตัวก็สาม เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า หก หก เก้า สาม สาม หก ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆเด้อ สำหรับหุ้นจีน วี ไอ พี เราจะทำเฉพาะเสาร์กับอาทิตย์เนาะ แต่เอาเลขไปซื้อด้วยกันได้เด้อ มันจะออกไม่เหมือนไม่ห่างกันมากนะเลขนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ